สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกแล้วนะคะ แนนเชื่อว่าใครหลายๆคนมีปัญหาสิวเรื้อรัง โดยเฉพาะคนที่มีอายุตั้งแต่ 30-40 ปีเลยไปแล้ว ก็ยังมีปัญหาสิวอยู่ทำให้เราขาดความมั่นใจ ทาครีมเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผล และยังมีปัญหาอื่นถาโถมเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นหน้าหมองคล้ำ มีฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยผิวหย่อนคล้อย และมีสภาพผิวที่ดูมีอายุมากกว่าเพื่อนในอายุที่เท่ากันด้วยนะคะ มันก็มีสาเหตุอยู่นะคะ ก็คือพฤติกรรมที่เราอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเป็นแนวโน้มที่ทำให้เราเกิดสิวได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือความเครียดนั่นเองค่ะ เราอาจจะสงสัยว่าไอ้ความเครียดมันทำอะไรเราได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ดังนั้นนะคะ ในคลิปนี้แนนจะมาพูดถึงสิวในวัยผู้ใหญ่ ไม่ใช่แค่การทาครีมแล้วจบนะคะ มันยังมีส่วนหนึ่งที่เราต้องรู้อีกด้วยค่ะ มาติดตามคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ ปัญหาสิวในวัยผู้ใหญ่นะคะ ใน 5 คนเนี่ยจะมี 1 คนที่เป็นสิวค่ะ และมักพบในผู้หญิงได้มากกว่าผู้ชายด้วยนะคะ ตำแหน่งสิวที่มักพบบ่อยในสิววัยผู้ใหญ่นะคะ ก็คือขากรรไกรหรือแนวกรามนะคะ คาง คอนะคะ รวมถึงหน้าอกอีกด้วย พบว่าเกิดสิวอุดตันกันได้ง่ายบริเวณเหล่านี้เลยค่ะ เพราะในชีวิตประจำวันของเรามีหลากหลายให้เราต้องคิดหรือทำใช่ไหมคะ ก็ส่งผลให้เรามีความเครียดได้ง่ายด้วย ขณะที่เราเครียดอยู่นะคะ จะมีฮอร์โมนหลั่งออกมาจากต่อมหมวกไต คอร์ติซอลของเราจะสูงมากขึ้น ก็จะส่งผลต่อต่อมไขมันที่อยู่ใต้ผิวของเราค่ะ ให้ทำงานมากกว่าปกติ มันก็จะเป็นผลต่อกันนะคะ ก็คือไขมันใต้ผิวของเรา มันก็จะมากขึ้น ส่งผลให้เราเป็นผิวมันมากขึ้น ไอ้ความมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเกิดสิวนั่นเองค่ะ และเมื่อเราอายุมากขึ้น ผิวหย่อนคล้อย คอลลาเจนลดลง ส่งผลต่อการผลัดเซลล์ผิวที่ช้าด้วย ก็ทำให้มีการทับถมของเซลล์ผิวหนังที่มันเสียแต่มันหลุดออกไปได้ไม่ดีพอ หรือว่าหลุดออกไปได้ไม่ทันนะคะทำให้เกิดสิวอุดตันกันได้ง่ายด้วยค่ะ เคล็ดลับดูแลผิวของคนที่เป็นสิวในผู้ใหญ่ และแนนมีเคล็ดลับมาแชร์ให้กับทุกคนด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีสุขภาพผิวที่ดีห่างไกลจากการเป็นสิวค่ะ ข้อแรกนะคะ ให้เราทำความสะอาดผิว 2 ขั้นตอน ก็คือให้ใช้ cleansing ก่อน จากนั้นไปใช้ cleanser ค่ะ ด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสำหรับผิวหน้าโดยเฉพาะนะคะ แนะนำว่าเลือกใช้เป็นเจลล้างหน้านะคะ จะอ่อนโยนแล้วก็เหมาะกับผิวแพ้ง่ายค่ะ ข้อที่ 2 เลือกใช้ moisturizer ที่มีส่วนผสมของ salicylic acid นะคะ หรือเราอาจจะใช้ BPO ในช่วงเย็นก็ได้ค่ะ ข้อ 3 จะต้องทาครีมกันแดดเป็นประจำทุกวัน ย้ำนะคะว่าทุกวัน ถ้าเราจะต้องออกไปข้างนอกเนี่ย เลือกใช้เป็น SPF 50 ขึ้นไป PA อย่างน้อย 3 บวกนะคะ แต่ถ้าเราส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านไม่ค่อยออกไปไหนนะคะ เลือกเป็น SPF 30 ขึ้นไปค่ะ ข้อที่ 4 ผ่อนคลายจากความเครียดด้วยวิธีการออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราชอบ และเราไม่เกิดความเครียดนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราหลั่งฮอร์โมนที่ดีนะคะ จะเป็นการไปลดอนุมูลอิสระส่งผลต่อผิวพรรณที่ดีของเราได้ด้วยค่ะ และข้อที่ 5 นะคะ หลีกเลี่ยงการบริโภคน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มนะคะ ควรจะลดลงหน่อยนะคะ เพื่อให้ ค่า GI ของเราไม่สูงจนเกินไป เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบแล้วก็เกิดสิวได้ง่ายเลยค่ะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือวิธีดูแลผิวป้องกันไม่ให้เราเกิดสิวในวัยผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยากให้แนนทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาผิวหรืออยากพูดคุยเป็นการส่วนตัวทักมาได้ที่ Line @Sister Nan ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะ จะได้เจอกันบ่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ